สวัสดีครับ เรามาสอนใช้โปรแกรม OakRc Design นะครับ คราวนี้เราเข้าที่โปรแกรมนะครับ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสอนฐานรากแผ่นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ในโปรแกรมเราเนี่ย ให้เราไป input load นะครับ เข้าไป พอ input load เนี่ย combine load หมายถึงว่าเราใส่ค่า factor นะครับ เรามีทั้งหมดให้ สี่ เคสนะครับ ก็ตัวด้านล่างแถบล่างนี้นะครับเป็นเคสต่างๆนะครับ ที่เรา มีไว้ให้นะครับ เรามาลองเคสที่หนึ่งนะครับ เราใส่ factor ไปที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะฮะ เป็น dead load นะครับ live load ก็เป็น หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ เสร็จแล้ว เอฟ เอ็กซ์ เอฟ วาย เอฟ แซด เป็นทิศทางนะฮะ เอฟ แซด เป็น แรง gravity นะครับ ส่วน dead load เดี๋ยวเราให้เป็น ห้าสิบ live load ก็ก็ให้เป็น ห้าสิบ นะครับ เรามีโมเมนต์รอบแกน y นะครับ สิบ ตัน หลังจากนั้นให้กดคำนวณนะฮะ เมื่อเมื่อโปรแกรมคำนวณเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่า close นะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ค่านะครับ ค่า เอฟ ซี prime เอฟ วาย คิว อี นี่คือ กำลังของดิน รับได้นะฮะ H คือความระยะฝัง อของ ฐานรากที่อยู่ในดินนะครับ Soil density นะครับ ซี เอ็กซ์ ในนี้เรา ให้เป็น สามสิบ นะฮะ Y สามสิบ ก่อนนะฮะ ความหนาเนี่ยผมสมมติให้เป็น สี่สิบ ก่อนนะฮะ ส่วน check weight เนี่ยก็คือว่า เราจะเอาน้ำหนักดินมาคิดไหม น้ำหนักเสามาคิดไหม แต่น้ำหนักฐานรากเรามาคิดนะครับ เมื่อเราใส่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้กด เอฟ หนึ่ง นะฮะ นะฮะ ข้อมูลก็จะแจ้งมาว่าปุ๊บ คิว ยู max เนี่ยมันเกิน allowable นะฮะ และ punching shear ก็ไม่ผ่านนะฮะในเคสหนึ่งนะฮะ เรามีเคสหนึ่งเคสเดียวนะฮะตอนนี้ เราก็มาดูในตาราง report นะฮะ ต่างๆเนี่ยค่า Q นะฮะ เสร็จแล้วมาดูตัวนี้ฮะ Q max ตัวเนี้ยเห็นไหมฮะ มันเกินค่า allowable นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีแก้ไขฮะ เราอาจจะต้องเพิ่มขนาดฐานรากขึ้นไปนะฮะ ให้ติ๊กถูกตรงคำว่า auto ตรงนี้ออกนะฮะ หลังจากนั้นนะเสร็จแล้วไปใส่ค่าไปที่ สามเมตรห้าสิบดูนะฮะ สามเมตรห้าสิบดู ความหนาเราก็เปลี่ยนเป็นสี่สิบห้าเซนดู เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บกด เอฟ หนึ่ง นะฮะ ค่าก็ allowable ยังก็ยังไม่ผ่านนะฮะ punching shear ก็ยังไม่ผ่านนะฮะ ก็อ่าเปลี่ยนเป็นสามเมตรเจ็ดสิบนะฮะ ฐานรากขนาดสามเมตรเจ็ดสิบ และความหนาของฐานรากก็เป็น ห้าสิบ ไป ห้าสิบ เซน กด เอฟ หนึ่ง ปุ๊บนะผ่านแล้ว เสร็จแล้วมาดูนะ Q เนี่ยมันไม่เกินค่า allowable นะฮะเกิด เสร็จแล้วนะฮะ เมื่อเราต้องการ print report ก็มาดู กด เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะฮะปุ๊บ report report ก็จะบอกนะฮะ ค่าโหลดที่เราใส่ค่าต่างๆนะฮะให้เรียบร้อย ก็จะบอกขนาดเหล็กมาให้เรานะฮะระยะห่าง spacing ที่ยี่สิบ มิลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนกราฟิกนะฮะ ก็จะทำให้เห็นนะฮะว่าใช้เหล็กเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะฮะ เบื้องต้นนะครับ ขอบคุณนะครับการสอนการใช้โปรแกรม ออกแบบฐานรากแผ่นะครับ ขอบคุณครับ